อ้าวไข่มาแล้วร้อนๆรออยู่ทั้งไข่พะโล้ไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขยได้หมดทุกอย่างโอ้ยงามๆนี่อย่างหม้อนี้งามสุดๆงาม
นี่ นี่ เสร็จแล้วนะคะทุกคนมาอุดหนุนไข่ได้นะคะแผงละ120 บาทเท่านั้นนะคะเบอร์2ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสามารถมาทำไข่พะโล้ก็ได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเราจะมาผัดบวบให้ดูนะคะว่าทำได้นะคะทุกคนติดตามค่ะคุณสามีตกลงกระเทียมพริกไทยตามเรียบร้อยยังรากผักชี
เรียบร้อยครับแหลกเลยแหลกเลย
สามเกลอใช้ได้นะคะ
แหลก
วันนี้เราจะมาทำไข่พะโล้กันนะคะนี่ ฝีมือสามีโอเคเปล่า โอเคนะเดี๋ยวแม่จะไปผัด หมูนะทำพะโล้
เนี่ย ดูฝีมือ
ดูไข่โอ้โห โอเค พี่ปั๊มไม่อยู่นะคะน้องไปเรียนหนังสือนะคุณพ่อเลยต้องมาปอกไข่แทน
น่าสงสาร
ดูโอ้โหคุณพ่อฝีมือคุณพ่อก็ได้ระดับหนึ่งนะคะ
น่าสงสาร เอ้ย
ทุกคน ไหนโอเคนะ ฝากด้วยนะตรงนี้เดี๋ยวแม่ไปผัดก่อน
น่ากินมาก
นี่นะ ไข่พะโล้นะทุกคนนี่
ได้ละ จับ
อ่ะ ใส่ผักชี
วันนี้ผักชีโรยหน้าคนนะ ลอยฟ่อง อ้าวไข่มาแล้วร้อนๆรออยู่ทั้งไข่พะโล้ไข่ดาวไข่เจียวไข่ลูกเขยได้หมดทุกอย่างโอ้ยงามๆนี่อย่างหม้อนี้งามสุดๆงาม
นี่ เสร็จแล้วนะคะทุกคนมาอุดหนุนไข่ได้นะคะแผงละ120 บาทเท่านั้นนะคะเบอร์2ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสามารถมาทำไข่พะโล้ก็ได้นะคะหรือว่าเดี๋ยวเราจะมาผัดบวบให้ดูนะคะว่าทำได้นะคะทุกคนติดตามค่ะ กุ้งแห้ง คน ใช่ ฟองละ 4 บาทเท่านั้นค่ะ ทำกับข้าวได้หลายแบบนะคะ เห็นป่ะ ใหม่สด ดูไข่แดง โอ้โห ซื้อมาใหม่ๆ เลยนะคะทุกคน มาอุดหนุนได้ค่ะ บวบ ใส่แล้ว น้ำเปล่า อย่าเพิ่งคนนะ เดี๋ยวเหม็นคาว ปิด รสดีใส่ไปเลย ทุกคน ผัดบวบ พร้อมลงจานเสิร์ฟค่ะ ไปทานผัดบวบกันนะคะ อร่อยอร่อยเลย